ตัวละคร support ระดับ S ตัวแรกของเกม ถ้าคุณเล่นเกมค่ายนี้มาเยอะเนี่ย โดยเฉพาะ Genshin เนี่ย เวลาคุณเห็นตัวละคร support เนี่ย ในหัวคุณคิดได้ทันทีเลยว่าต้องเปิด ถ้าคุณอยากจะใช้ความสามารถของตัวละครในเกมนี้ให้มันสุด ยังไงก็ต้องมี โดยเฉพาะเวลาเป็นตัวแรกของเกมเนี่ยที่ไม่มีตัวอื่นมาก่อนเลยเนี่ย ความสามารถมันจะน่าต้องเปิดมากแค่ไหน วันนี้มาดูกันใน Astra Yao Character Guide สำหรับท่านที่กำลังตามหาร้านเติมเกมเนี่ยผมขอแนะนำ Melo Top Up นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยใช้แค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้น ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถเข้าไปที่เพจ แอดไลน์และก็ไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าด้วยความเป็นตัวละคร support เนี่ยความสามารถส่วนใหญ่ของแอสตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแจก buff ให้ทีม ซึ่ง buff ที่แอสตาสามารถแจกได้เนี่ยอย่างน้อยๆก็มี 3 อย่างแล้ว นั่นก็คือโบนัส DMG crit damage แล้วก็พลังโจมตีนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่ามันโหดมากเลยขอบอก สกิลพิเศษของแอสตาเนี่ยจะมีแบบเดียวเลย ก็คือกดตอนมีพลังงานหรือไม่มีพลังงานก็แล้วแต่มันออกเหมือนกัน ฉะนั้นตัวละครนี้กดสกิลเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีพลังงาน พลังงานศูนย์ก็กดได้ เพราะว่าสกิลมันไม่ใช้พลังงาน ซึ่งการกดสกิลนี้เนี่ยมีให้เลือก 2 แบบคือการกดแตะกับกดค้าง การกดแตะเนี่ยก็จะทำ damage 1 hit บนหัวมอนเป็น damage Ether ส่วนการกดค้างเนี่ยจะเป็นการรวบมอนเข้ามา แล้วก็ทำ damage ใส่มอนพวกนั้นที่โดนรวบเข้ามา ซึ่งพลังในการดูดมอนเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูดแรงเท่า Black Hole ของนิโค แต่อย่างน้อยก็คือมันทำให้มอนเนี่ยเข้าไปรวมกันในจุดจุดเดียวได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นมอนที่สามารถโดนขัดได้เนี่ยยังไงมันก็ออกจากการดึงดูดตรงนั้นไม่ค่อยได้หรอกครับ ถ้าเกิดว่ามันโดนตีแล้วมันโดนขัดอะซึ่งหลังจากที่แอสตาเนี่ยกดสกิลและทำ damage ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวแอสตาเนี่ยเข้าสู่สถานะ Idyllic Cadenza ซึ่งผมขอเรียกสถานะนี้ว่าเป็นสถานะร้องเพลงแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแอสตาอยู่ในสถานะร้องเพลงเนี่ยสิ่งที่แอสตาสามารถทำได้เนี่ยก็จะมีจำกัดลง นั่นคือแอสตาจะไม่สามารถเดินได้ เพราะว่ายืนร้องเพลงอยู่ แต่ว่าแอสตาจะสามารถกดสกิลหลบเพื่อทำการ dash หลบมอนได้ ซึ่งในจังหวะนี้ก็สามารถ perfect dodge ได้เหมือนกัน อีกอย่างที่คุณทำได้ก็คือการตี คุณสามารถกดคลิกตีปกติรัวๆก็ได้ หรือจะ perfect dodge แล้วก็สวนกลับก็ได้ แล้วก็การทำ damage ในสถานะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกดสกิลครั้งแรก การ perfect dodge แล้วก็สวนกลับ หรือการโจมตีปกติรัวๆเนี่ย เมื่อแอสตาตีโดนศัตรูแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิด Quick Assist ขึ้นมาแบบทันที และคุณจะสามารถใช้สกิลนี้ในการสลับตัวไปตัวละครต่อไปได้ทันทีเลย ซึ่งไอสถานะร้องเพลงที่แอสตาอยู่เนี่ย เมื่อเข้าไปเป็น stance แบบถือไมค์ปุ๊บเนี่ย ทั้งทีมครับ ได้โบนัส damage 20% แล้วก็ crit damage 25 ทันที ว่ากันง่ายๆ คือคุณเข้าสู่การต่อสู้ปุ๊บ คุณเอาแอสตาออกมากด skill ปุ๊บ นั่นคือทั้งทีมได้โบนัส damage 20 แล้วก็ crit damage 25 ทันที ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น Quick Assist ออกเล่นได้เลย แค่นี้เลยครับ setup ของแอสตาซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสลับตัวออกในขณะที่แอสตาอยู่ในสถานะร้องเพลงเนี่ยแอสตาจะยืนอยู่ในสนามเพื่อร้องเพลง buff คุณต่อไปนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่นอกสนามเนี่ยแอสตาจะเป็นอมตะนั่นเอง และถ้าเกิดว่าถามว่าสถานะร้องเพลงเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหน ก็อยู่ได้นานจนกว่าคุณจะเลิกเล่นเกมนี้ครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าได้ buff แล้ว buff จะหาย เพราะมันไม่หายแน่นอน และถ้าเกิดถามว่าเอ้าแล้วพลังงานแอสตาเอาไว้ทำอะไรล่ะ พลังงานแอสตาเนี่ยจะเอาไว้เติม stack ที่เรียกว่าคอร์ด คอร์ดจะเป็นจุด 4 จุดที่อยู่ใต้รูปของแอสตาด้วยจุด 4 จุดตรงนี้เนี่ย1จุดเนี่ยจะมีค่า 25 พลังงาน ถ้าเกิดว่าแอสตามี 25 พลังงานเนี่ยมันจะมี 1 จุด ถ้ามี 50 ก็จะมี 2 ถ้ามี 100 ก็จะมี 4 จุดเต็มพอดี ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคอร์ดตรงนี้อยู่เนี่ยแล้วแอสตาอยู่ในสถานะร้องเพลง แล้วก็อยู่นอกสนามเนี่ยเวลาตัวละครที่คุณควบคุมอยู่ในสนามโจมตีศัตรู มันจะทำให้เกิด Quick Assist ทันที 1 ครั้ง ซึ่ง Quick Assist ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีวงเป็นสีฟ้าๆแทนที่จะเป็นสีส้มๆ โดยที่การโจมตีโดนศัตรูแล้วขึ้น Assist เนี่ยจะมี cooldown 3 วินาที อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวละครที่คุณควบคุมอยู่บนสนามเนี่ยทำการโจมตีหนักหรือท่า finish นั่นเอง อย่างเช่นตีปกติจนจบ combo hit สุดท้ายอะไรประมาณนั้นอ่ะ หรือใช้ skill พิเศษ X อันนั้นก็ถือเป็นโจมตีหนักเหมือนกัน ซึ่งเมื่อตัวละครในทีมอีกตัวหนึ่งเข้าสู่สนามผ่าน support รวดเร็วที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ตัวแอสตาเนี่ยใช้พลังงานที่มี 25 หน่วย แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมเป็น damage Ether ใส่ตัวศัตรูนั่นเอง ซึ่ง damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถูกมองว่าเป็น damage ของ skill พิเศษ X นั่นเอง และก็เวลาใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครในสนามมันตีแล้วมันเด้ง Quick Assist ขึ้นมาเนี่ยมันจะสลับกันระหว่าง 2 ตัวที่อยู่ในทีม อย่างเช่นผมเล่นทีมมิยาบิยานางิแล้วก็แอสตาใช่ไหมผมเอาแอสตาร้องเพลงแล้วก็ออกนอกสนามไป เวลามิยาบิผมตีเนี่ย Quick Assist ที่เด้งเนี่ยมันก็จะไปที่ยานางิ ถ้าเกิดว่าผมกดสลับยานางิมา แล้วยานางิตีโดนศัตรู มันก็จะเด้ง Quick Assist อีกที ซึ่ง Quick Assist ตรงนี้จะไม่ได้ส่งต่อไปที่แอสตานะครับ แต่ว่า Quick Assist ตรงนี้จะส่งกลับไปยังมิยาบิต่อ แปลว่าถ้าเกิดว่าแอสตามีพลังงานยิ่งเยอะเนี่ยแล้วมีคอร์ดยิ่งเยอะ สามารถสลับตัวได้เรื่อยๆเนี่ยคุณแทบไม่ต้องเอาแอสตาออกมากด skill ออกมากดอะไรเลย ยกเว้นเอาออกมากด ulti คุณก็สามารถมี buff ใช้แล้วก็สลับเล่นระหว่าง 2 ตัว damage ได้เลย ซึ่งข้อดีนอกจากที่ buff มันจะอยู่ตลอดแล้วเนี่ยการกด Quick Assist เนี่ยมันทำให้เราเป็น iframe ในช่วงที่ Quick Assist ออกมาเนี่ยมันจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งแล้วพอ iframe มันเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะโดน damage มันก็น้อยลงไปอีก และก็ถัดมาคือ skill chain กับ skill ultimate skill chain เนี่ยก็คือเมื่อ chain เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากใช้ท่าเสร็จแอสตาจะเข้าสู่สถานะร้องเพลงทันทีก็ดีมากไม่ต้องไปกด skill ซ้ำส่วน ultimate เนี่ยเมื่อกดไปแล้วเนี่ยแอสตาจะทำความเสียหายอีเทอร์เหมือนกัน แต่ว่าที่พิเศษกว่าตัวละครอื่นที่เขาไม่มีกันก็คือฮิวเลือดทั้งทีม อัพเต็มเวล 12 เนี่ยฮิวอยู่ที่ 1,950 แต้ม ถ้าตัวละครอัพเต็มหมดแล้วมันก็น่าจะประมาณ1ส่วน4 1ส่วน3ของตัวละครอะซึ่งหลังจากทำ damage และก็ heal เสร็จเนี่ยแอสตาก็จะเข้าสู่สถานะร้องเพลงเหมือนกัน แต่ว่าที่มีเพิ่มมาคือ มันจะทำให้การใช้ Quick Assist 2 ครั้งถัดไปเนี่ยแทนที่จะออกเป็น Quick Assist มันจะออกเป็นสกิล Chain แทน ผมขอพูดถึงความขี้โกงของสกิลนี้นิดนึงแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมเล่นทีมมิยาบิแอสตาโดยปกติแล้วถ้าแอสตาใช้ Quick Assist แล้วมิยาบิออกต่อ ตัวคูณที่คุณได้มันจะเป็น support รวดเร็วของมิยาบิ Dancing Petal ซึ่งตัวคูณ damage เนี่ยของผมอัพเวล 10 มีแค่ 190%แต่ถ้าเกิดว่าคุณกด ulti ของแอสตาแล้วมันทำให้ Quick Assist ที่กดออกมาเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวคูณตรงนี้ แต่ไปใช้ตัวคูณของสกิล Chain แทนล่ะ จาก 190 เป็น 1,258.3%เพียงแค่กด ulti แล้ว Quick Assist เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม คุณได้ damage เพิ่มมากี่เท่าก็ไม่รู้ นี่ยังไม่ได้พูดถึง passive หลักที่เป็น buff ที่โคตรขี้โกงเลยนะ อันนี้แค่พูดถึงสกิลที่มี buff อยู่เล็กน้อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำให้ทีมมันเล่นง่ายขึ้น แค่นี้มันก็เพิ่ม damage ได้ระดับหนึ่งแล้วอะถัดมาคือ passive หลัก passive หลักของแอสตาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าแอสตาอยู่ในสถานะร้องเพลง เมื่อตัวละครอื่นเข้าสู่สนามผ่าน Quick Assist ผ่านสกิล Chain ผ่าน support ตั้งรับหรือ support หลบหลีก ถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นที่สลับเข้ามาเนี่ยแอสตามีพลังงาน แล้วได้ใช้พลังงานในการโจมตีศัตรูด้วยเนี่ยตัวละครที่เข้าสนามมาเนี่ยจะมี ATK เพิ่มขึ้นเท่ากับ 35%ของ ATK รวมของแอสตาสูงสุดไม่เกิน 1,200 แต้ม ซึ่งสามารถได้รับ buff ต่อเนื่องทั้งหมด 20 วินาที แล้วเกิดซ้ำจะเป็นการ stack ระยะเวลา อย่างเช่นมีอยู่แล้ว 20 ใช้ไป 15 เหลือ 5 กดมาซ้ำมันจะไม่เป็น 20 อีกรอบ แต่มันจะเป็น 25 นะครับ ซึ่ง stack ได้สูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน 30 วินาที พลังโจมตีแฟลต1,200 แต้ม โซกากุ 1,000 แถมใช้ยากแล้ว buff ได้ตัวเดียวด้วย แอสตาเป็นตัวที่ Quick Assist ระหว่าง 2 ตัวที่ยืนบนสนามได้ แถม buff ได้ 1,200 ฉะนั้นไอ้2ตัวที่ยืนบนสนามเนี่ย มันแทบจะเป็นตัวละครที่แบบได้ buff ตลอดเวลา ส่วนตัวแอสตาเองเนี่ยไอ้1,200เนี่ยก็ได้ด้วยเหมือนกัน แถมได้ตลอดเลยถ้าเกิดว่ามีการใช้พลังงาน ส่วนความสามารถในการจัดทีมเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมมีโจมตีรุนแรง หรือ Anomaly เวลาแอสตาใช้พลังงานในการสลับตัวแล้วก็โจมตีจากนอกสนามเนี่ยแอสตาจะมีการทำ damage เพิ่มเติมอีก1ครั้งนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ มันเป็นเรื่องของการเสริม damage ซึ่งตัวแอสตาเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ชิ้น 4 เป็น cri มันก็ cri ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็คิดซะว่าเป็น damage เสริมจากนอกสนามที่แบบช่วยตีแล้วก็มีประโยชน์มากๆ เอาจริงแค่ buff อย่างเดียวก็โอเคแล้วนะ นี่ยังใส่ damage นอกสนามมาช่วยอีกนี่ก็แบบโอ้โห มันจะเอาสุดไปไหนวะตัวนี้ แล้วก็ Cinema เนี่ยผมขอแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะเปิดแบบประหยัดประหยัดนะ คือ C1 เนี่ยมันจะทำให้แอสตาเนี่ยเวลาโจมตีโดนศัตรูเนี่ยมันจะลดต้านทานธาตุของศัตรูทั้งหมดครับ 6%แถม stack ได้ 3 รอบด้วย ซึ่ง stack ตรงนี้เนี่ยมันต่อเนื่อง 30 วินาที เวลาเกิดซ้ำคือ refresh ช่วงระยะเวลาต่อเนื่อง ไม่ได้นับระยะเวลาต่อ stack เนี่ยแยกกัน ฉะนั้นรวมๆเนี่ยมันลดต้านธาตุมอนเนี่ย 8%ซึ่งโคตรดีเลยนะ แล้วก็เมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยแอสตาจะได้รับเดซิเบลทันทีเนี่ย1,000 แต้ม เวลาใช้สกิล ultimate เนี่ยสมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ Song of Protection 1 ชั้น ต่อเนื่อง 60 วินาที ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูโจมตี มันจะเป็นการใช้ Song of Protection เนี่ยแล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์อมตะเป็นเวลา 1 วินาที นอกจากจะทำให้ทีมมันแรงขึ้นแล้วเนี่ยแอสตาจะกด ulti ง่ายขึ้น และเวลากด ulti ทำให้ทีมเป็นอมตะได้ 1 วินาทีเวลาโดนมอนตีด้วย ต้องบอกว่าเป็น Cinema ที่คุ้มมากแล้วก็อยู่ใกล้มากแค่ C1 เอง ส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเปิด 2 3 4 5 6 เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเปิดไป 2 แล้วเนี่ย ผมว่าคุณน่าจะยาวไป 6 เลย เพราะว่า 2 เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม damage ให้กับแอสตาแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะยังไม่ได้เน้น damage ตอนกลุ่มดาวแรกๆ แล้วก็ปกติไม่ได้ทำ cri ด้วย อาจจะต้องไปที่กลุ่มดาว 6 เพื่อให้ไอ้2เนี่ยมันแรงขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ขึ้น ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดไป2เนี่ยคุณไป 6 เลยดีกว่า ต่อไปเป็น Engine กับ Disc แน่นอนครับว่าเป็นตัวละคร support คงไม่อะไรมาก ถ้าเกิดว่าคุณมี Engine ประจำตัวดีครับ ATK base สูง ATK เปอร์เซ็นต์เยอะ แล้วก็มี buff โบนัส DMG ให้กับทีมเพิ่มอีก 20%แถมมีการรีพลังงานให้กับแอสตาด้วย แล้วก็พวก Engine ระดับ A ทั้งหลายเนี่ยกูก็เลือกใส่เป็น Engine ที่มันบวกเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือบวกเป็นฟื้นฟูพลังงานก็ได้ ซึ่งมันก็แล้วแต่นะว่าคุณจะเลือกใส่เป็นฟื้นฟู หรือจะใส่เป็น ATK ก็มีผลกับการเปลี่ยน disc ชิ้น 6 เหมือนกัน ส่วนเซต disc เนี่ยก็เป็นซิด Astral 2 ชิ้นเนี่ยเป็น ATK 10%เนาะแล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ยก็คือเมื่อตัวละครใดเปลี่ยนตัวละครเข้าสู่สนามผ่านการ Quick Assist ทั้งทีมจะได้ stack Astral 1 ขั้น สามารถ stack สูงสุดได้ 3 ขั้น โดยที่ stack Astral ทุกๆ 1 ขั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 8%ถ้า 3 stack ก็ 24%โบนัส DMG ซึ่งก็ดีสุดสำหรับแอสตาละครับ เพราะว่ายังไงทีมที่มีแอสตายังไงคุณได้กด spacebar กันมันแน่นอน ส่วนอีก 2 ชิ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากทำพลังโจมตีให้ถึง cap เนี่ยแล้วมันยังไม่ถึงคุณอาจจะต้องใส่ 2 ชิ้นที่เหลือเป็น ATK เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่ามันถึงแล้วเนี่ยคุณสามารถไปใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานได้ จะได้ทำให้แอสตาเนี่ยได้พลังงานฟื้นนอกสนามได้ง่ายๆ เพราะว่าตัวละครนี้มันแทบไม่ได้โผล่ออกมาตีมอน ฉะนั้นการทำรีพลังงานเยอะๆให้ตัวละครมันยืนนอกสนามแล้วมีพลังงานใช้ในการสลับตัว Quick Assist เรื่อยๆเนี่ยเป็นผลดีต่อทีมมากกว่าแน่นอน ส่วน main stat เนี่ยของชิ้น 4 5 แล้วก็ 6 นะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้อาวุธที่บวกเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ชิ้น 4 ชิ้น 5 ให้คุณใช้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ชิ้น 6 ให้คุณไปใช้เป็นฟื้นฟูพลังงาน ก็อย่างที่บอกตัวละครนี้ต้องรีพลังงานนอกสนามให้ได้เยอะๆ จะได้ Quick Assist ได้รัวๆนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Engine ที่มันบวกเป็นฟื้นฟูพลังงานอยู่แล้ว ชิ้น 4 5 แล้วก็ 6 เนี่ยให้คุณใส่ ATK เปอร์เซ็นต์ยับๆไปเลย 3 ชิ้น ก็แล้วแต่ว่าคุณใส่อาวุธเป็นชิ้นไหนนะ ส่วน sub stat ที่คุณต้องหาจาก disc เลยนะ ก็คือ ATK เปอร์เซ็นต์ครับ แค่นั้นเลย อันนั้นคือที่ต้องการจริงๆ ยิ่งสำหรับคนที่ใช้ Engine เป็น Engine ระดับ A เป็น Engine ที่มี base ATK น้อยแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคนที่มี Engine ประจำตัว การที่จะทำให้ Passive มัน buff ถึง cap 1,200 พลังโจมตีเนี่ยถ้าเป็น Engine A แล้วก็คุณต้องหา Sub Stat ATK เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆ อาจจะเอา Sub Stat เป็น ATK flat มาช่วยก็ได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์คุ้มกว่านะ แนะนำให้หาเป็นเปอร์เซ็นต์เถอะ เอาจนกว่ามันจะพอใช้หรือล้นไปนิดนึงอ่ะจะได้เปลี่ยนพวก set disc หรืออะไรพวกนี้เป็นฟื้นฟูพลังงานได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจเนี่ยคุณก็แค่ใช้เงินเปิด Engine ประจำตัวมาครับคุณก็ได้ base พลังโจมตีสูง แล้วก็ได้ ATK เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่ามันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องตี flag ให้มันเหนื่อยมาก ลงนิดๆหน่อยๆก็สามารถมีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช้ได้แล้ว แล้วก็ทำให้มันถึง cap ง่ายๆ แล้วก็เอา disc ที่เหลือไปลงเป็นฟื้นฟูพลังงานได้ง่ายๆ อันนี้แล้วแต่ละกัน แต่ฟังปากผมไว้เลยว่า Engine ระดับ A มันก็ทำถึง cap ได้ แค่มันทำยากกว่าคนที่เขามีระดับ S หรือประจำตัวไปเลย ส่วนการเล่นเป็นทีมเนี่ยผมคงไม่ได้พูดทุกทีมเหมือนเดิมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดทุกตัวเหมือนเกนชินนะทีมส่วนใหญ่ที่จะพูดถึงเนี่ยจะเป็นทีมที่ผมใช้ตลอดหรือเพิ่งมาเริ่มใช้ เอาเป็นว่าทีมมิยาบิเนี่ยไปหลังสุดเลย สิ่งที่อยากพูดก่อนคือทีมฮารุมาสะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมกะทำคลิปอยู่แต่ว่าหาเวลามาทำคลิปฮารุมาสะไม่ได้เลยก็เลยช่างแม่งแล้วกันไม่ทำละจริงๆก็บอกว่าฮารุมาสะเนี่ยเข้ามา patch เดียวกับมิยาบิแล้วก็โดนกลบความสามารถไปหมดเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าฮารุมาสะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีตัวคูณ skill ไม่ได้เยอะมาก ถึงจะอัพเกือบเต็มก็ยังไม่ได้เยอะมากอยู่ดี ก่อนหน้านี้เวลาเล่นเป็นทีม stun ปกติเนี่ย damage ของฮารุมาสะมันจะดันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเจอมอนที่ไม่ได้แพ้ไฟฟ้าไปพิเศษเนี่ยยิ่งเบาลงเยอะเลย แต่ว่าด้วยความที่ฮารุมาสะมันเป็นตัวที่เล่นแล้วมันมากๆ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมโคตรชอบ gameplay เลย มันทำให้ผมอยากเล่นทีมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งการมาถึงของแอสตาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับจูหยวนหรือมิยาบิอะไรแบบเนี้ยแอสตาก็มาช่วยเสริมให้มันเล่นได้เก่งขึ้นไปอีก ในการเล่นแอสตาในทีม stun ทั่วไปเนี่ยถึงแม้คุณจะสามารถสลับตัว Quick Assist ได้แบบต่อเนื่อง คุณก็ไม่ต้องไปแบบว่าคะยั้นคะยอหรือแบบฉันจะสลับฉันจะสลับอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ คุณแค่เอาไว้สลับเก็บ buff สลับในช่วงที่จะทำ damage แค่นั้นก็ได้ โดยปกติส่วนใหญ่ก็เล่นเหมือนเดิมครับแอสตาเอามายืน buff ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แล้วก็ไปเล่นตัว stun ให้มอนมัน stun ไปก่อน สิ่งที่ง่ายกว่าก็คือคุณสามารถแบบว่ามอนจะ stun ละ Quick Assist ไปหาตัว damage ให้มันเป็นคน stun แทน แล้วก็เรียง chain ดีๆ ง่ายๆได้เลย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เล่นเหมือนเดิมแหละ buff stun ให้ได้ พอ stun ได้ปุ๊บแทบจะไม่ต้องเอาออกมา buff ซ้ำแล้วอะเพราะว่า buff มันอยู่ตลอด คุณแค่แบบพอมัน stun ปุ๊บกด Quick Assist สักหน่อยเก็บ buff set disc ของแอสตาแล้วก็ทำ damage ได้เลย ซึ่ง damage ที่ออกมาเนี่ยถ้าเทียบกันในชิยูเนี่ยถือว่ามันแรงขึ้นเยอะมากเลยนะ ปกติผมตีตัวนี้นี่ครึ่งหลอดก็ว่ายากแล้วนะ เวลามอน stun ขนาดแพ้ไฟฟ้าเนี่ยพอแอสตามาปุ๊บตีเกือบตาย อีกแป๊บเดียวก็ตายเลย หรืออย่างทีมจูหยวนที่ปกติใช้นิโคใช่ไหมพอมีแอสตามาคุณก็มีตัวที่สามารถติด Anomaly เป็น Ether ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว แถม buff ดีกว่าด้วย ปกตินิโคมัน buff ดีจริงแหละ เป็นลด def 20% แต่ว่า buff มันอยู่สั้นมากแล้วก็ต้องออกระหว่างการเล่นด้วย บางทีมอน stun อยู่ก็ต้องเอานิโคมายิง skill เพื่อที่จะได้ต่อ buff ไปอีก ไม่งั้นมอนก็ไม่บางยิงเข้าเบาอีก ตอนนี้แอสตามาคือแทบไม่ต้องสลับแล้วอะ่ะ เพราะว่ากดทีเดียวก็ใช้ยาวได้เลย เล่นคล้ายๆกับของฮารุมาสะนั่นแหละ ก็ stun ให้ได้ก่อนแค่นั้นเอง แล้วก็ความง่ายในการเล่นเนี่ยคือ ด้วยความที่มันสามารถ Quick Assist ได้ถี่ขึ้นเนี่ย จูหยวนก็สามารถเก็บกระสุนได้เยอะขึ้นด้วย ฉะนั้นกระสุนคุณแม่งจะล้นๆมาก เอาจริงคือแทบจะยิงไม่หมดอะแถมต้องบอกตามตรงว่าถ้าเกิดว่าเล่นในชิยูปกติทั่วไปแล้วมอนแพ้อีเทอร์เนี่ยมันล้มทีเดียวบินนะครับ แทบจะไม่ต้องเผื่อไป rotation หน้าเลย มีกระสุนอะไรก็ยัดไปให้หมดในชุดเดียวนั่นแหละ ยังไงมาตายอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายทีมที่โหดที่สุดใน ID ของหลายๆคน ก็คือทีมมิยาบิมิยาบิเนี่ยปกติผมก็เล่นเป็นมิยาบิลูซี่แล้วก็ยานางิเนาะคราวนี้ก็เอาแอสตามาแทนลูซี่ได้ buff ATK เพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งจาก 600 เป็น 1,200 oh my god แถมได้โบนัส DMG อีก มีประจำตัวเพิ่มอีก ได้ crit damage อีก กลายเป็นโคตรสบาย และด้วยความที่ปกติ 2 ตัวละครนี้สลับตัวเล่นเนี่ย 2 ตัวมันกันอยู่แล้ว ตัวหนึ่งติด Anomaly ตัวหนึ่ง Disorder แล้วก็สลับสลับกันเล่นชาร์จตี Disorder ติด Anomaly ชาร์จตีอยู่งั้นอะและพอได้ Quick Assist มาเสริมอีกเนี่ย ไม่ว่าผมจะ test damage ที่ไหน มอนก็ทน damage ไม่ได้ จนแบบโอเค ได้เลยจัดไปกูลงหอแม่งเลย คือหอผมเนี่ยเล่นค้างไว้ที่ชั้น 50 แล้วยังไม่ได้เล่นต่อเพราะผมรู้สึกขี้เกียจเล่นละแม่งยากคราวนี้ผมกลับมาใหม่พร้อมแอสตาคราวก่อนผมเล่น no damage นะครับทิ้งเอาไว้ แต่คราวนี้ผมกลับมาพร้อมแอสตา no damage ไปทำไม ถ้าเกิดว่ากูไม่โดน one shot กู heal ได้ ผมก็เลยเล่นแบบจัดเต็มไปเลย ซึ่งผลที่ได้คือโคตรมันโคตรอันตราย ปกติทีมนี้เป็นทีมที่มีแบบว่า iframe เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ายานางิก็ iframe เยอะ มี parry ในตีปกติอีกมิยาบิก็มี parry ในตีปกติ แถมระหว่างชาร์จ skill ระหว่างใช้ skill ก็เป็นอมตะหมดเลย แล้วคราวนี้มีแอสตามาเสริมทัพทำให้ damage มิยาบิพุ่งขึ้น damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะพุ่งทะลุเกิน 50%ไปแล้ว คือมันแรงมากจริงคุณ คือมอนในชิยูทนไม่ไหวอะ่ะ เพราะว่าตีไม่ถึง 40 วิอ่ะมอนตาย ก็เลยแบบผมต้องมาลงในนี้แทนอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากความแรงคือ Quick Assist ที่มาช่วยชีวิตเอาไว้ได้หลายช็อตมากๆ คือ Quick Assist เนี่ยนอกจากจะทำ damage ได้เป็นอมตะแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ากดมาถูกจังหวะในหอเนี่ย คุณไม่เห็นแสง parry แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นคุณกะจะ Quick Assist เฉยๆ แต่หล่อเฉยเลย เพราะว่ามันออกมา parry ดังเป้งพอดี มันจะกลายเป็นนอกจากการเพิ่ม daze ให้มอนมัน stun เพิ่มขึ้นอีกเนี่ย มันจะเป็นการทำให้คุณเป็นอมตะ และก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีการกด ulti แล้วเปลี่ยนให้ Quick Assist มันเป็น skill chain อีกนะ กลายเป็นในหอชั้น 50 ที่ผมรู้สึกว่าแม่งเอ้ย iframe รู้สึกมันน้อยไปว่ะ ยังไม่พอว่ะ ต้องเยอะกว่านี้ dev หันมาบอกมึงต้องการเยอะกว่านี้ใช่ไหม จัดให้เลยเยอะกว่านี้ กลายเป็นผมผ่านได้แบบสบายๆ โดน damage ไปนิดหน่อยแต่ heal กลับมาได้ เดี๋ยวเอาไว้ไปลุยหอใหม่ด้วยกันแล้วกัน อันนี้หอเก่า คือผมบอกตามตรงว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเกมนี้ต่อไปโดยที่คุณข้ามแอสตาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โคตรน่าเสียดาย แม่งน่าเสียดายกว่าผมข้ามไลเตอร์ ข้ามเบอร์นิส ข้ามซีซ่าอีกอะฉะนั้นถ้าถามว่าตัวนี้ต้องเปิดไหม ผมว่าเปิดเถอะครับ มันเข้าขั้นแบบ must have อะมันไม่ได้แค่แบบ should have อะฉะนั้นเปิดเถอะครับเชียร์มากๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน